สวัสดีครับ ผมนายชนะพล สุดามาตย์นะครับ รหัสนักศึกษา 67311038012 6 คณะครุศาสตร์ สาขาศิลปศึกษา วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการผูกเนคไทนะครับ ง่ายๆเพียงเสี้ยววินาทีครับ ไปชมกันเลยครับ ประโยชน์ของการผูกเนคไทนะครับ มีหลากหลายขึ้นอยู่กับบริบทความชอบส่วนตัวนะครับ โดยทั่วไปแล้วการผูกเนคไทสามารถช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์และบุคลิกภาพได้ครับ 1. เสริมสร้างความมั่นใจ 2. สร้างภาพลักษณ์มืออาชีพ 3. แสดงถึงความใส่ใจในรายละเอียด เพิ่มความน่าสนใจให้กับการแต่งกายนะครับ 4. เหมาะสมกับโอกาสต่างๆ 5. แสดงถึงความเคารพ เราไปชมวิธีการผูกเนคไทกันเลยครับ
นี่เป็นการผูกเนคไทแบบรวดเร็วนะครับ แบบง่ายแบบรีบนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็นำเนคไทนะครับ มาวางไว้บนแขนนี้นะครับ แล้วก็นำเนคไทที่ส่วนที่ยาวกว่านะครับ มาพันให้รอบแขนนะครับ พัน3รอบนะครับ รอบที่1รอบที่2แล้วก็รอบที่3นะครับ พอเราพันเสร็จแล้วนะครับ เราก็ดึงนะครับ สอดมือเข้าไปดึงเส้นตรงกลางนะครับขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็ได้เนคไทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แบบรวดเร็วทันใจนะครับ วิธีนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่รีบไปเรียนนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาในการผูกเนคไทนะครับ หรือถ้ายังไม่เรียบร้อยนะครับ เราก็นำมาจัดให้เป็นทรงนะครับ ให้เขาทรงสวยๆนะครับ เราก็จะได้เนคไทสวยๆครับ ใครที่สนใจอยากนำไปทำตามนะครับ ก็สามารถนำไปทำตามได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ